ปล่อยคลิปออกมาแล้วหลายคนบอกโอ้โหสามสิบล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นคอนโดจากน้ำพักน้ำแรงที่แท้ทรู
อืม
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ประมาณเดือน
อันนี้คือเราซื้อเลย
ซื้อค่ะซื้อ
อ้าวแล้วบ้าน
สร้างด้วยเหมือนกัน <laughs> หาเรื่องไหมไม่นิวก็คิดว่าเออมันเป็นอสังหา คือนิวก็อยากซื้ออสังหาเก็บไว้อยู่แล้วอะค่ะ ก็เก็บไว้ให้ไทก้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยคิดว่าซื้อไปก็ไม่เป็นไร ส่วนบ้านที่สร้างก็สร้างอยู่ในรั้วเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ในหมู่บ้านเดียวกันอย่างที่บอก
อย่างสามสิบล้านเราคิดนะคิดนานไหมอ่ะเพราะมันเงินค่อนข้างเยอะ
คิดนานนะคือนิวก็ดูดูมาหลายที่มาก ดูมาเยอะมากก็อยากได้แบบในเส้นทองหล่ออะไรเงี้ยอยากได้ในใจกลางเมืองหน่อย เพราะว่าเราก็อยู่ราชพฤกษ์ก็อยู่ไกลมากเลยค่ะ ก็อยากมีที่ที่ไว้แบบเอ้ยใจกลางเวลาไปไหนมาไหนสะดวก
แสดงว่ามันคุ้มค่ากับที่เสียไปแน่นอนใช่ไหม
การลงทุน
คุ้มไหมคุ้มสิเราต้องคิดว่ามันคุ้ม
<laughs>
มันหนึ่งก็คุ้มค่ะ
แล้วพอได้ย้ายเข้าไปอยู่แล้วเป็นไงคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา happy
happy นะคะ แล้วนิวก็แบบเหมือนให้ซินแสเอยหมอดูหรือแบบคนทำพิธีอะไรเข้ามาเยอะมาก ทุกคนก็บอกว่าเอ้ยที่นี้ดีมาก อยู่แล้วดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนิวก็แต่งเองทุกขั้นตอนเลย
แล้วการตก
แต่งเองไปเลือกเองขนย้ายเข้าก็ขนเองก็คือแบบใช่ถ้าคือพี่เจ้าของเขาเห็นนิวบ่อยมากนิวจะมีรถเข็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะขนของจากรถใส่แล้วก็เข็นขึ้นห้องคนเดียวทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ happy ดี
ทำไมต้องเป็นเราคนเดียวคะ
คือนิวชอบทำอะไรด้วยตัวเองมั้งคะ อืม จะแบบจะไม่ถูกใจถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจเราก็จะเอ้ยไม่ได้อะทำเองดีกว่า ถ้ามีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรเราก็ตัวเราเองทำเอง
ตอนแต่งบ้านมันมีบานปลายบ้างไหมคะ
บานปลายไหมเหรอคะ ก็ไม่ค่อยนะคะ เราค่อนข้างคุมงบ เพราะว่า <laughs> รายจ่ายเยอะไหนจะสร้างบ้านที่สร้างอีกเนี่ยจะยังไม่ได้แต่งเลยค่ะ อันนั้นก็กำลังขึ้นโครงแหละค่ะ
เห็นก่อนหน้านี้ก็อยู่บ้านบ้านพี่เพชรตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงนี้แบบถาวรเลยไหมคะหรือว่าไงคะ
ก็ยังไม่ได้ถาวรนะคะ เวลาอยู่บ้านพี่เพชรนิวก็ยังมีนอนก็คือสลับสลับนอนยังไปนอนบ้านเขาอยู่ เพราะว่าเขาก็ยังมีแบบ space ให้เรามีห้องให้เราอยู่ ห้องแต่งตัวเราก็ยังอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คือเราก็อยู่กันเหมือนเพื่อนเขาไม่ได้แบบ ห้ามไม่ให้เราเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไปอยู่ตรงนั้นตลอด
ก็เหมือนสลับอยู่บ้านอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อันไหนที่แบบเป็นเวรเราอยู่กับไทก้าอย่างเงี้ย คือก้าเขาจะชอบอยู่บ้านมากกว่า เพราะว่ามีทุกอย่าง มันจะมีมุมของเล่นเขาที่นิวเรียกว่า safe zone อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบอยู่มุมนั้นมาก เพราะคอนโดไม่มีอะค่ะ คอนโดไม่มีของเล่นไม่มีอะไรแบบที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบอยู่บ้าน ทุกครั้งที่เป็นเวรนิวนิวก็จะไปอยู่บ้านเขา
แล้วอย่างคอนโดนี่มีมุมของลูกเราไหม
จริงๆมีห้องลูกค่ะ มีมี แต่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นห้องแมวแล้วค่ะกำลังจะซื้อแมวมาเลี้ยง
จริงๆอยากจะให้ไทก้ามามาอยู่คอนโดบ่อยๆขึ้นไหมคะเผื่อแบบเขาจะชินหรือแบบปรับตัวได้อะไรอย่างงี้
จริงๆก็อยากนิวพามาบ้างค่ะ เพราะเดี๋ยวบ้านเสร็จอ่ะเขาก็ต้องอยู่บ้านนั้น ก็ยังไม่อยากให้เขามาชินกับคอนโดดีกว่า ใช่ เพราะแบบเด็กน้องก็ไม่อยากให้แบบอุ้ยเดี๋ยวย้ายโน่นย้ายนั่นย้ายนี่อะไรเงี้ยก็อ่ะเดี๋ยวค่อยย้ายทีเดียวก็คือตอนบ้านเสร็จ ย้ายไปซอยถัดไป
<laughs> ถ้าเขาหยุดซอย
ค่ะแค่ขยับซอย
เอ
ก่อนหน้านี้ก็ก็มีเหมือนมีดราม่าเรื่องแบบว่านิวเคลียร์ไม่เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยกันเราเราเคยตอบผ่านเพจไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือมันเป็นยังไงบ้างคะแบบเจอคอม
ค่ะ ดราม่าดราม่าไม่เลี้ยงลูกตอนนี้นิวปล่อยปล่อยเบอร์แล้วค่ะเพราะถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือใครเขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องมานั่งบอกว่าฉันเลี้ยงลูกนะฉันถ่ายรูปว่าฉันเลี้ยงลูกอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนเป็นแม่เขาก็จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงลูกบางทีเราไม่ได้อยากจะจับโทรศัพท์ใช่ไหมคะแต่อย่างอะอย่างที่เห็นบางทีเราก็อยากจะคว้ามาถ่ายนะคือจริงๆเราก็อยากเก็บ moment หลายๆอย่างไว้แต่ว่า moment หลายๆอย่างเราก็อยากที่จะเต็มที่กับเขาไม่ได้อยากจะแบบมานั่งมัวนั่งถ่ายอะไรแบบเนี้ย
มันอึดอัดไหมกับการที่โดนจับตามองตลอดเวลา
อึดอัดไหมก็มีบ้างนะคะอึดอัดตรงที่วันหนึ่งถ้าก้าโตขึ้นเราต้องมาอ่านข่าวอะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราแคร์ลูกมากกว่าเราไม่ได้แคร์แบบอย่างอื่นเท่าลูก
ตอนนั้นเห็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราแอบคิดไหมคะว่ามือนึงเราก็เลี้ยงลูกอยู่แต่อีกมือไหนที่จะมาถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไร
คิดก็ตอนนั้นที่หนูแบบเหมือนตอนนั้นเป็นว่าภาวะแบบเครียดเครียดอยู่นิดนึงค่ะก็เลยแบบเออโพสต์ไปเลยว่าแบบฉันอาบน้ำให้ลูกฉันไม่ได้มาตั้งขายว่าฉันกำลังอาบน้ำให้ลูกอยู่มือก็เปียกจะให้ฉันไปเอาจับโทรศัพท์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นแบบนั้นแต่แบบพอได้สติก็เออช่างก็ไปเถอะปล่อยวางเราต้องปล่อยวางนะอืมเพราะว่าลูกก็รู้อยู่แล้วว่าเราเลี้ยงอ่ะ
เออ เออ
แสดงว่าตอนที่เราอ่านคอมเมนต์เราก็โมโหเหมือนกันว่าแบบ
มีค่ะ
แอบมีอารมณ์บ้าง
เราก็มนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีอารมณ์อะเนาะ
แล้วหลังจากนั้นยังมีมาอีกไหมที่แบบว่าคอมเมนต์
พอเราพอเราได้อธิบายไปแล้วอะพอไปเม้นแล้ว
ค่ะ ก็คนมาช่วยเราเยอะนะคะ <laughs> เหมือนในเพจเนี่ยก็จะเป็นเด็กแก๊งแม่เยอะ เพราะเพจนิวก็จะเน้นไปทางแม่และเด็กไง
เออ
แก๊งชาวแม่ก็จะมาลุมแบบคนที่เขาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่เขาไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นลุมพูดทำไมพูดแบบนี้เราไม่ต้องพูดเลยเลย
อย่างมนุษย์มนุษย์แม่ก็จะเข้าใจกันว่าแบบพออยู่กับลูกมันจะหัวหมุนมาก
ใช่ค่ะทุกวันนี้ที่แบบกำลังใจอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือแก๊งแม่มนุษย์แม่ทั้งหลายเนี่ยที่แบบเข้าใจความเป็นแม่ด้วยกันเลยค่ะ
ไทก้าตอนนี้เป็นไงคะแบบด้วยวัยของเขา
ไทก้าพูดเก่งมากเมื่อคืนอยู่ๆก็มาจับมือมามีแล้วก็บอกว่ามามีก้าไม่อยากโตเลยถามทำไมล่ะ
พวกมันมีตาย
ก้าไม่อยากให้มามีแก่ไม่อยากให้มามีตายก้าจะไม่ได้เจอกับมามีอีกตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครจริงๆมีพูดเยอะนะแล้วใครจะทำข้าวกระต่ายให้ไทก้ากินเนี่ยเวลามามีไม่อยู่ป๊าป๊าทำแต่ไก่เผ็ดไม่อร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่พอไปถามพ่อพ่อก็บอกนั่นแหละเป็นคนบังคับให้ฉันทำไก่เผ็ดฉันจะทำอย่างอื่นให้ไม่กินเลยรู้จักพูด
เออ นิว นิวตกใจไหมกับสิ่งที่เขาพูดอย่างแบบไปจีบสาวอย่างมุกจีบสาวอะไรที่เขามาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเราตกใจไหม
ตกใจคือล่าสุดไปโรงเรียนแล้วมีสาวลุกขึ้นมาจับมือเขา เขาก็หันไปบอกว่าต้ามีแฟนแล้ว ชื่อพี่ดาวแม่บ้านที่บ้าน
เออไม่ว่า
<laughs> ต้ามีแฟนแล้วชื่อพี่ดาวแล้วก็แบบดึงมือออกอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้อะไรอ่ะ
เขาไปแบบอะไรเรียนรู้มาจากไหนคะ
ไม่รู้ไม่รู้แบบหลายอย่างที่แบบเราไม่ได้สอนเราไม่ได้ให้เขาดูสื่ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกเนี้ยแต่มันออกมาจาก คำพูดความคิดเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
เออเรามีความกังวลไหมหรือว่ายังไงหรือว่าก็เป็นช่วงวัยของเขา
นิวว่าก็เป็นช่วงวัยของเขาแหละอืมก็เขาก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ได้แบบอะไร ที่มันต้องน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะคะ
แต่เวลาพูดคำคมก็คือโดนใจชาวโซเชียลเหมือนกันนะคะ
ก็คือเฉียบ
คือแม่เนี่ยบอกบทก็จริงแต่ acting อะทำเองหมดเลยแบบ
เออ
เล่นหูเล่นตาทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยทำเองหมดเลย
พอได้ไหมคะการแสดง
ได้นะคะแต่พอมีงานเข้ามาจริงๆก็ไม่ทำใช่คืองานติดต่อไทก้ามาเยอะมากให้ไปถ่ายโน่นถ่ายนี่ก็คือไม่เอาเลยค่ะเราก็แบบเอ้ยตัดปัญหาเราไม่อยากบังคับเขาไง
เออ
ไม่อยากบังคับว่าเขาต้องพูดแบบนี้ต้องทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเคยแล้วแล้วดราม่าใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไทก้าดราม่าเราก็เลยเอ้ยไม่รับไม่รับเลย
แต่
รอเขาโตกว่านี้หน่อย
แต่อย่างที่เห็นในคลิปก็คือมันมันเป็นอารมณ์ของเขาที่แบบอยากจะเล่นด้วยแล้วให้ถ่ายรูปถ่าย
ก็คือเป็น feel เขาเลย
ใช่ใช่เป็น feel เขาอย่างบางวันคืออยู่บ้านไม่ให้แม่แบบหยิบโทรศัพท์มาส่องเลยนะเขาก็จะแบบมามิก้าไม่ชอบถ่ายรูปก้าอยากอยู่คนเดียวก้าจะระบายสีก็ไม่มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเออมามิอย่าเอากล้องมาถ่ายก้าระบายสีออกนอกเส้นแล้วแบบอะไรของเขาก็ไม่รู้
แต่บางวันที่ให้ถ่ายก็คือให้ถ่าย
อะไรนะคะ
น้องแบบไม่ค่อยอยากออกกล้อง
เหมือนเขามีความเป็น introvert หน่อยๆ เขาไม่ชอบคนเยอะๆ ไม่ชอบแบบให้คนมารุมหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่คนเดียวชอบเล่นกับพ่อชอบเล่นกับแม่เล่นกับแม่บ้านแต่ไม่ชอบออกไป คือจะพาไปดรีมเวิลด์จะพาไปสวนสัตว์ไปอะไรแบบ ไม่ชอบอะก็ชอบอยู่บ้าน
แต่บางบางทีที่ถ้าถ่ายได้เขาก็ให้ถ่ายใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้แต่ว่านิวก็บอกเขาไปแล้วว่าถ้าไม่อยากให้ถ่ายอะสมมติไปเดินเล่นถ้าไม่อยากถ่ายก้าก็บอกเขาดีๆก้าก็จะอาจจะบอกก้าไม่ถ่ายครับอย่างนี้เขาก็จะก้าไม่ถ่ายครับก้าขอไม่ถ่ายได้ไหมครับ
แบบเห็นบางทีนิวก็บอกว่าแบบไทก้ามีความติดพ่อด้วยเหมือนกันเพราะพ่อเอาแต่แบบตามใจ spoil อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้ติดพ่อมากกว่าแม่แล้วมากกว่าแล้วตอนแรกก็มีน้อยใจ แต่หลังๆก็แบบเออก็เข้าใจเขาเด็กผู้ชายแบบพี่เพชรเขาเล่นแบบโอ้โหเด็กผู้ชายอะแล้วก็คือ ปล่อยปะมากก็คือไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเท่าไหร่คือกฎเกณฑ์ก็มีแต่น้อยกว่าแม่อย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าแม่บอกไปกินข้าวคือต้องไปกินเลยแต่ถ้าอยู่กับพ่อปุ๊บไทก้าบอกอีกสิบนาทีนะป๊าป๊าอ่ะได้สิบนาทีพอสิบนาทีปุ๊บขออีกห้านาทีนะป๊าป๊าป๊าก็เออโอเคโอเคคือแบบ
มีดุ
ชิลไงแต่แม่ก็คือกฎก็คือเป็นกฎนอนเวลานี้ นี่พอแม่ไม่อยู่ก็คือสี่ทุ่มยังไม่หลับเลยบางทีอย่างเงี้ยใช่เขาก็เลยติดพ่อ
จริงๆมีไปดุคุณพ่อไหมครับว่าอย่า spoil ลูก
เคยนะคะก็มีแบบ มีทะเลาะกันบ้างนานๆทีแบบโอ้ยมันไม่ไหวนะเกินไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่เพชรก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอก็ต้องปล่อยบ้างอย่าไปตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขา
มีผลไหมคะแบบพ่อกับแม่แบบแนวการเลี้ยงลูกคนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ย
หาตรงกลางค่ะเราก็พยายามหาตรงกลางคือไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ที่เขาเลิกกันนะคะนิวว่าทุกคู่แหละเลี้ยงไม่เหมือนกันหรอกเราก็ต้องปรับปรับหาตรงกลางให้ได้มากที่สุด
แล้วลูกเข้าใจไหมพอพอแบบว่ามาอยู่กับแม่อารมณ์นี้พออยู่กับพ่ออารมณ์นึงอะไรอย่างเงี้ย
เด็กเขาอยู่เป็น
อ่า
เขารู้ว่าอยู่กับใครต้องวางตัวยังไงอยู่กับใครต้องพูดยังไงใช่เด็กฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะ
ก็คือกล้าทำการแสดงได้
ใช่ค่ะทำการแสดงเก่ง
แล้วถ้าเขาอยู่กับนิวยังไงอะคะถ้าเขาอยู่
เขาก็จะเชื่อฟังมากกว่า
เขาเชื่อฟังเลย
ใช่เขาก็จะเชื่อฟังจะรู้ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้เดี๋ยวแม่ว่าแต่ถ้าทำแบบนี้กับพ่อพ่อไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมสามขวบยังขนาดนี้
โตไปจะขนาดไหน
อืมน่าจะหนัก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ